สวัสดีทุกคนนะ ตอนนี้เป็นเวลา 5:00 ตรงนะฮะ เมื่อคืนคลิปสุดท้ายที่ผมถ่ายคือตอนเที่ยงคืนเนี่ย แต่หลังจากถ่ายคลิปเสร็จเนี่ยก็ นอนไม่หลับเลยนะ ตอนนี้ได้นอนไปแค่ชั่วโมงเดียวนะฮะ ต้องลุกขึ้นมาแล้ว โอ้ย ง่วงเหนื่อยโคตรๆ โอ้ย โอ้ย โอ้ยจากการที่ได้นอนชั่วโมงเดียวตอนนี้รู้สึกว่า ร่างกายกรอบไปทั้งตัวเลยนะ ตาเหมือนจะลืมไม่ขึ้นนะ สู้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  กิจกรรมวันนี้มากมายนะครับไปถึง เดี๋ยวจะมีลงเรือ หางแมงป่องอะไรไม่สักอย่างนะครับเพื่อที่จะล่องเรือชม บรรยากาศนะฮะแล้วก็ ขึ้นมาไหว้พระ ไหว้พระเสร็จทานข้าวกับผู้โชคดีนะฮะ ทานข้าวเสร็จก็ เช็คอินโรงแรมนะฮะเช็คอินโรงแรมเสร็จรู้สึกผมจะมีเวลาได้พักประมาณชั่วโมงหนึ่งแล้วก็ ต้องไป sound check นะครับว่าคืนนี้มีมินิคอนเสิร์ต ก็ ทำให้ดีที่สุดแล้วกันนะฮะ ขอตัวไปแปรงฟันอาบน้ำก่อน ตอนนี้ ตี 5แล้วเขาจะมารับ ตี 5:30แล้ว มัวนั่งพูดอยู่ไม่ได้ครับเดี๋ยวไม่ทัน โอ้ยเบลอ